นี่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เดินทางมาถึงที่รัฐสภาตั้งแต่ เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะมีสสและแฟนคลับรวมถึงคุณป้าที่เดินทางมาจากเพชรบูรณ์มาตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะมารอรับด้วยซึ่งเจ้าตัวคุณพิธาก็บอกว่าเป็นไออุ่นที่คุ้นเคยค่ะ คิดถึงบรรยากาศที่สภาและเป็นสถานที่ทำงานรวมถึงเป็นจุดศูนย์รวมของสังคมประชาชนเป็นความรู้สึกแรกจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะหลังห่างหายไปหกเดือนและกลับเข้ามาทำหน้าที่สสในสภาวันนี้วันแรกนายพิธาได้ใส่เนคไทเส้นเดิมสีฟ้าๆนะคะที่ใส่ตั้งแต่วันที่ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่และชูกำปั้นก่อนออกจากห้องประชุมไปแต่ที่หยิบมาใส่วันนี้บอกว่าไม่ได้มีกิมมิคอะไรค่ะ นายพิธายอมรับว่า หก เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่เสียดายคือโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองส่วนภารกิจแรกที่กลับมาสภาจะทักทายเพื่อนสสพูดคุยกับบรรดานักศึกษาก่อนเข้าห้องประชุมใหญ่และจะทำหน้าที่อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับขยะในวันพรุ่งนี้รวมถึงจะมีการแถลงแผนงานของพรรคก้าวไกลโดยจะมีการโฟกัสแผนงานในปัจจุบันและอนาคตค่ะ
ก็คงมองว่าคงเอาสาระเป็นหลักสีสันเป็นรองครับ <laughs> ก็เพราะว่าหมดเวลา การทำงานการเมืองแบบวาทกรรมฉาบฉวยแต่ว่าเป็นในเรื่องการทำงานลงลึกแล้วก็ทำงานเรื่องสาระแต่คำสำคัญก็คือว่าเราจะทำให้สาระเนี่ยประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเข้าใจได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นศิลปะของความเป็นผู้แทนราษฎรในการที่จะเอาเรื่องยากๆอย่างเช่นยติ เอ ไอ ใช่ไหมยติ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ชาวบ้านยังไงกับคนเดินดินกินข้าวแกงยังไงเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ศิลปะในการนำเสนอแต่ว่าสาระย่อมสำคัญกว่าวาทกรรมอยู่แล้วครับ
คุณพิธาครับอย่างสิ้นเดือนนี้ดูเหมือนศาลรัฐธรรมนูญจะมีการตัดสินคดีของพรรคก้าวไกลครับตอนนี้กังวลไหมครับผม
อันนี้ได้ตอบไปแล้วนะครับทางฝั่งซ้ายว่าว่าก็คือในสิ่งที่ควบคุมได้มั่นใจครับโอเคอีกสักคำถามไหมครับทางตรงกลางมีไหมฮะถ้าไม่งั้น ต่อต่อไปต่อไปคำถามแรกแล้วก็ก็รู้สึก เดี๋ยวรู้สึกว่ามันไออุ่นที่คุ้นเคยครับ
การดำเนินการหลายเรื่องของรัฐบาลทั้งโครงการ แลนบริดจ์ และ ซอฟต์พาวเวอร์ วันนี้คุณพิธาบอกนะคะว่ามีบางส่วนที่เห็นด้วยส่วนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเห็นว่าประชาชนเดือดร้อนเศรษฐกิจโตช้าอยากให้รัฐบาลเตรียมแผนสองและคาดหวังว่านายกรัฐมนตรีจะมาตอบกระทู้รอดูช่วงเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอีกครั้งว่าจะเป็นช่วงไหนค่ะหลังให้สัมภาษณ์นะคะนายพิธาได้ไปรับบัตรสสก่อนลงชื่อเข้าห้องประชุมคาดว่าช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเข้าไปทำหน้าที่สสในห้องประชุมนะคะสสของพรรคก้าวไกลหลายคนก็น่าจะเข้าไปพูดคุยทักทายแสดงความยินดีที่ได้กลับเข้ามาค่ะ ด้านนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐค่ะที่เป็นผู้ยื่นคำร้องต่อกกต.ปมถือหุ้น ITV ของนายพิธาเตรียมที่จะยกร่างคำร้องยื่นต่อกรรมการการเลือกตั้งให้ไปไล่ตรวจสอบสสสวรัฐมนตรีรวมถึงคู่สมรสและบุตรทั้งหมดนะคะว่าระหว่างการดำรงตำแหน่งมีใครซื้อขายหุ้นที่เป็นหุ้นสื่ออยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้างหรือไม่ด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีของนายพิธามีประเด็นเรื่องหนึ่งหุ้นก็ผิดและเป็นลักษณะต้องห้ามรวมถึงขัดกันแห่งผลประโยชน์จึงเป็นหน้าที่ของกกต.ต้องไปตรวจสอบถ้าพบว่ามีความผิดก็ต้องส่งต่อให้ศาลค่ะ
อันนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องขอให้กกต.ไปไล่ ในระหว่างการดำรงตำแหน่งเนี่ย มีใครซื้อขายหุ้นที่เป็นหุ้น หนังสือพิมพ์นะครับหุ้นหนังสือพิมพ์ก็มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หลายตัวหรือว่าสื่อมวลชนใดๆเนี่ยมันก็มีอีกหลายตัว นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องขอให้กกต.ใช้เพราะเราคงไปขอดูเองไม่ได้แล้วก็ ถ้าซื้อเช้าขายเย็นเนี่ยมันก็จะไม่อยู่ในแบบบจห้า หรือบมจหกที่ที่ยื่นตอนสิ้นปี อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ
การปรากฏตัวของคุณพิธาวันนี้ยังคงใช้ท่าโบกมือเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ให้กับสื่อมวลชนบันทึกภาพนะคะรวมถึงมีการจัดระเบียบให้สื่อถามซ้ายขวาสลับไปมาค่ะแล้ววันนี้คุณพิธาก็บอกด้วยนะคะว่าเข้ามาสภาครั้งนี้ถ้าออกไปครั้งหน้าก็จะไปเจอที่ทำเนียบเลยค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ